วันนี้ก็คือมาเดินไกด์พาเที่ยวพาทัวร์นะครับผม
เที่ยวที่ไหนครับ
สำหรับใครที่เคยมาตอนเด็กๆนะครับผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วมี
น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
background อย่างนี้
ครับ
เราหันควับนะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง เย
เย้ สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
้ สวัสดีครับ ภูวินแทงนะครับไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่
ครับ
วันนี้คืออะไรวันนี้คืออะไร
วันนี้นะครับเราอยู่กับรายการกินกันปะ Special นะครับภารกิจหัวใจวาย
กินกันปะ Special ภารกิจ หัวใจวายอ่ะอ่ะอ่ะ
ครับถึงเวลาแล้วนะครับ
วันนี้ อ่าโซนที่เราจะเข้าก่อนก็น่าจะเป็น Marine Park นะครับผม
ใช่ ทำไมนกมันนิ่งจังเลยวะ
นกแบบไหนไหนไหนให้คนดูดูหน่อย
ทำไมนกมันนิ่งมาก
ตัวเขียวๆนี้
เออทำไมมันนิ่งจังเลยวะ
ถ้าไม่มีคนเล่นก็ไม่นี่เลยนะ
อุตส่าห์เล่นแต่มาอาจจะ
เออ
ทนไปหน่อยไง
เออผมงง
เออ
เอาโถผมไม่ใช่
ครับผม
นกจริงๆอะอยู่ข้างหลังเรานี่อยู่ตรงนี้
นกอยู่นี่ครับผม คือบอกได้เลยว่าเป็นเหมือนแบบไฮไลท์ของที่นี่เลย
ใช่ครับใครเดินเข้ามาในซาฟารีเวิลด์เนี่ยก็จะต้องเจอกับนก parrot ใช่ไหม
ครับ เจอครับผม parrot คือนกแก้ว
อ่านกแก้วพวกนี้
ใช่นกแก้ว
ชอบสัตว์ประเภทไหนอยู่แล้ว
จริงๆแล้วถ้าเป็นสัตว์แบบสัตว์บ้านๆเลยนะผมก็จะชอบเป็นพวกหมาพวกแมวใช่ไหมส่วนพี่ล่ะ
ถ้าเกิดชอบจริงๆอ่ะชอบกระต่ายครับผมคือจริงๆแล้วตอนเด็กๆอ่ะเราเคยไปเที่ยวอ่าในห้างใช่ไหมห้างสรรพสินค้าแล้วแบบชั้นข้างบนมันจะมีเหมือนแบบว่าเอาสัตว์มาขายอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อ่า
แล้วเราก็ไปดูครับผมไปดูแล้วก็เจอกระต่ายแล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากได้มากมันราคาแค่ห้าพันแต่คือที่บ้านผมมันไม่ค่อยชอบเลี้ยงสัตว์บวกกับว่าตัวผมเองอ่ะแพ้ขนสัตว์ด้วย
อ่า ถ้าเป็นสัตว์ในสวนสัตว์สัตว์ exotic ผมอะส่วนตัวเลยนะชอบสุนัขจิ้งจอก
ชอบสุนัขจิ้งจอกอ่า
ใช่ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวอะไรที่แบบ มันมีความเจ้าเล่ห์
อันนี้คือเหมือนตัวเองปะ
ก็ได้ก็เหมือนตัวเองก็ได้มีความแบบเจ้าเล่ห์มีความแบบเหลี่ยมเยอะหน่อยก็เลยแบบเออชอบ
อ่า เหลี่ยมเยอะคือหน้าหน้านิ่งแต่เหลี่ยมเยอะพูดง่ายๆ
อืม
เออ ถ้าเกิดสัตว์ที่เราชอบในสวนสัตว์มันจะมีอยู่สองประเภทก็คือสิงโตเสือแล้วก็หมีครับผม
<laughs> อ่าเออใช่ผมชอบหมีเหมือนกันแต่ผมอ่ะชอบเป็นหมีขั้วโลกเหนือ
ใช่ ใช่ เนี่ยหมีขั้วโลกเหนือ
เป็นหมีแบบหมีหมีขาวอ่ะ
หมีขาวอ่ะชอบสิงโตที่สุดแหละ
ใช่สิงโตที่เขาแบบร้องเพลงแบบถ้าเธอก็รักเธอก็รู้อ๋อ
ไม่ใช่คนละอย่างนะมันสิงโตนำโชคอะ
โอเค
ก็ไม่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสิงโตคือเราจะชอบดูการ์ตูนตอนเด็กๆใช่ดูการ์ตูนแล้วรู้สึกว่า
อื มไลออนคิงปะ
Lion King ใช่แล้วมันจะมีความแบบเป็นผู้นำแล้วคือมันจะดูความมีความแบบ
อ่า
ดูเท่อะเออบอกไม่ถูก
ก็คือแบบดูแบบดูกลางดูสง่าเป็นราชาแห่งป่า
ดูกลางดูสง่าใช่ประมาณใช่ ครับ
เอางี้ดีกว่าพี่คิดว่าผมเป็นสัตว์อะไร
หน้าน่ะคล้ายๆแมวนะเวลายิ้มอ่ะเวลายิ้มมันจะแบบแมวมันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเวลามันยิ้มมันจะมีเวลามันหลับหรือมันนะมันจะมีแบบ มันเป็นเส้นๆนะมันลักยิ้มมั้งไม่มันไม่ใช่มันจะเป็นแบบแบบ
หนวดเหรอ ขนแมว
ย่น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 อ่ะย่นย่นเราจะมีความคล้ายมันอยู่แต่ถ้าเกิดนิสัยอ่ะ
อ๋อ นี่คือด่าว่าหน้าแก่ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่น่าน่ารักไงนะแมวหน้าตาน่ารักใช่
<laughs> อ๋อโอเค
ถ้าเกิดนิเรื่องนิสัยอ่ะจะเป็นเหมือนนกฮูก
นกฮูกทำไมอ่ะ
จะมีความแบบ นิ่งๆไงแบบนิ่งๆแบบมีความแบบติดติด nerd nerd อยู่ในตัวอะไรอย่างงี้อ่าเฮ้ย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 
อ่า
อร่อยไหมอร่อยไหม
ทำไมมันกดไม่ติดอะครับ
โอเคอร่อยไหม
หนึ่ง สองสาม
หมดแล้วพี่ โอเคหนูครับหนูหนูหนูเล็บยาวนะหนูหนูนมจะหมดแล้วพี่ พี่ครับนมจะหมดแล้วพี่นมจะหมดแล้ว
ถ้าพี่ตกใจเดี๋ยวมันจะตกใจด้วย
ดูดไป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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาดูดไปดูดไปดูดไปยาวออกนะยาวออกนะ